สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้กะลงมาหาหน่อไม้เด้อจ้า ลงมาหาหน่อไม้ สาวเพ็งเพิ่นคิดอยากแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้กะอยู่กอหลังบ้านเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่แถวไฮ่นาแถวสวนนี่แหละพี่น้อง มีหลายกออยู่ นี่อันนี้เป็นหน่อไม้บงเด้อพี่น้องนี่ นี่หน่อไม้บงนี่ เห็นสองหน่อ เพราะว่ามื้อสาวเพ็งบ่ได้กินโดนเลยนะ อยากกินแกงก็เลยลงมาหาเนาะพี่น้องเนาะ สาวเพ็งเอาแดดดี้ถ่าอยู่เทิง แดดดี้ก็ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่หน่อหนึ่ง นี่ หน่อนี้เอาได้อยู่บ่ มีหน่อกระโดดกระติบมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เอ้ย นี่ เลาะมือก่อน นี่เห็นอีกแล้ว ดีอยู่นี่เลย งามขนาดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ทองลงมาหาหน่อไม้ เพราะว่าสาวเพ็งเพิ่นอยากเนาะ มากอนี่ก็เห็นอีกแล้วสองหน่อ สามหน่อพี่น้อง หน่อหากะพ้น เพราะว่าหน่อยาวไปเบิดแล้ว ได้ไปยอดตัวนี้ เบิ่งหน่อนี้ก็ มันสั่นนี่เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีไผจับกล้อง จับเอง นี่เห็นแล้วพี่น้องหน่อหนึ่ง นี่หน่อนี้หากะพ้นเลย นี่ โอ้ หลายหน่ออยู่พี่น้องนี่ไง กอนี้หลายหน่ออยู่ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນດອກ. ນີ້ ໜໍ່ຢູ່ໃນ ຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໜໍ່ນີ້ກໍຕັ້ງຍາວ. ເບິ່ງເອົາເລີຍບັດນີ້ ມັນຍາກແລ້ວພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ມີຂາກ້ອງລົງມາຜູ້ດຽວມື້. ນີ້ ໄດ້ແລ້ວສອງໜໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ລົງມາເລາະໄປຕໍ່ ເພາະວ່າມັນມີສີ່ຫ້າກໍພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍໜໍ່ຫຼາຍ ໜໍ່ໄມ້ບົງກໍມີ. ນີ້ບັດນີ້ເຮົາກໍມາເອົາມະຂາມຕໍ່ ມະຂາມນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ບັກຫຼາຍ. ນີ້ໝາກມັນຕຶງໆເລີຍ ໃຫຍ່ແລ້ວ. ໂອ້ ມັນໄປຈັບກ້ອງມັນເອົາຍາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນີ້ນ້ອງທອງກໍຈະຂໍເອົາມະຂາມກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນເອົາຍາກ. ມະຂາມເຮົາກໍໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ. ບັດນີ້ກໍຊິໄປເອົາມັນເລີຍ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຕໍ່ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ພໍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນເຮືອນຊານ. ນີ້ ໂອ້ ມະຂາມນ້ອຍຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ່ຳໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມະຂາມກໍພຸ້ນນະ ສັບຮູບສັບລາບຢູ່. ນີ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມະຂາມນ້ອຍເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ໂອ້ ຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຮຽບຮ້ອຍ ບັດນີ້ກໍມາປ້ອນເຂົ້າເດນີ້ນະຈ້າ. ນີ້ ນີ້ດີກໍຕື່ນແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຕື່ນນຳຄ່ຳເຕີບ ເພິ່ນກໍປ້ອນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຍັງອົມມ້ຽນຢູ່ ເພິ່ນມັກອົມ. ນີ້ມາ ເຈັບບໍ່ ເຈັບບໍ່ ເອີຍ ເອີຍ ເອີຍ. ຢາກມາບໍ່ ຢາກມາບໍ່?
ເດີ ມັນເປື້ອນເດີ ມາ ມັນເปื้ອນເດີ. ປ້ອນເຂົ້າກັບຊີ້ນແຫ້ງກັບເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກິນ ຖ້າເປັນເຂົ້າບົດແລ້ວເพิ่นบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยป้อนเข่ากับซี้นแห้งนี่แหละ แม่นี่เอ้ย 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 <laughs> มื้อนี้บ่ได้เมือ มื้อนี้ก็นอนพี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนเด้ เริ่มก่อน มา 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 เพิ่นกินดีเด้ ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง มา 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 มา